สวัสดีค่ะ เงินเยียวยากับโครงการเราชนะรวม 7,000 บาท การพิจารณาคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์จะพิจารณาจากความสามารถด้านรายได้ ซึ่งความช่วยเหลือจะครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มอาชีพ เช่น ผู้ประกอบอาชีพอิสระ หาบเร่ แผงลอย รับจ้าง เกษตรกร เป็นต้น โดยผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ 2. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ค่ะ 3. ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยของรัฐค่ะ 4. ไม่เป็นข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมือง พ.ศ. 2535 ค่ะ 5. ไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการค่ะ 6. ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดค่ะ 7. ไม่มีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดค่ะ วิธีการจ่ายเงิน ทั้งนี้ภาครัฐจะดำเนินการจ่ายเงินให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ผ่าน 3 ช่องทางดังนี้ค่ะ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยแบ่งได้ดังนี้ กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก 675 บาทต่อสัปดาห์ เป็นจำนวน 5,400 บาทค่ะ กลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท จะได้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีกคนละ 700 บาทต่อสัปดาห์ เป็นจำนวน 5,600 บาทค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะครบวงเงินค่ะ กลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋า-ตัง ระบบจะชำระเงินเป็นรายสัปดาห์จำนวน 1,000 บาทต่อสัปดาห์ เป็นจำนวน 7,000 บาทค่ะ และจะเริ่มได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกๆวันพฤหัสของแต่ละสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะครบวงเงินค่ะ กลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูล หลังจากลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ และผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ที่กำหนด จะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบแอปพลิเคชันเป๋า-ตังก่อน จึงจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเป็นรายสัปดาห์จำนวน 1,000 บาทต่อสัปดาห์ วงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการ หรือจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม 2564 จำนวน 7,000 บาทค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ สามารถใช้วงเงินช่วยเหลือได้ที่ ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐค่ะ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ ร้านค้าและผู้ให้บริการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะค่ะ